ปรากฏว่าเป็นปลาหลิม
โอ้โห
ปรากฏว่า
แสดงว่ามีได้ไม่ได้บ่อยจริงนะแม่ค้าเอ้ยคนชาวบ้านเขาก็มาดู <laughs> อุ้ยมันนี่มีปลากระทิงอีก โอ้
เอ้ยมันกระจายกระจุยไปหมดแล้ว
โอ้เด็กหน่อย โอ้ตลาดเจอตลาดครับ ตลาดแถวนี้ปลาเยอะนะตลาดไม่ใหญ่เดี๋ยวลองไปดูตลาดหน้าหน่อย วันนี้มาทำธุระกันในเมืองครับ กำลังจะขับรถกลับอำเภอเวียงเชียงรุ้งนะครับก็เลย เอารถ camper van มาเที่ยวบ้านมาเที่ยวในเมืองนะวันนี้น้องฝ้ายหลับไปแล้วครับ มา test ระบบแอร์รถซะหน่อย เนี่ยกับเด็กอนุบาลเนี่ยกินแล้วก็หลับเลย โอ้เขามีงานอะไรเนี่ย มีงานแต่งด้วยเหรอ โอ้มีงานแต่งด้วยนะครับเนี่ย กับบรรยากาศตอนบ่าย 3 โมงตอนนี้ตลาดกำลังจะเริ่มกันนะครับเนี่ยบ่าย 2:47 นาที เดี๋ยวจะพาไปเดินตลาดนะครับมีตลาดไหนให้แวะแวะหมดเลยมีบรรยากาศ ตอน เกือบบ่าย 3 โมงนะครับนะ หรือว่าผมจะจอดหลับ หรือว่าผมจะจอดนอนเปิดแอร์เย็นๆหลับสักงีบก่อนดีไหมเนี่ยรู้สึกว่าลุงเด่นก็จะง่วงเหมือนกันนะครับกินข้าวมาอิ่มๆหน่อยนะบรรยากาศเชียงรายแดดก็แรงพอสมควรนะครับวันนี้ 2-3 วันเนี่ยแดดจะเยอะดูพยากรณ์อากาศนะครับ นะ ไปนะครับเดี๋ยวไปเจอตลาดค่อยแวะตลาดเนาะหรือไม่ไหวเดี๋ยวจอดนอนเหมือนกันนะเนี่ย เปิดแอร์เย็นๆนอนสบายๆขับรถผ่านมีตลาดครับพี่น้องตลาดเล็กๆนี่มีตลาดอยู่ตรงนี้เองเห็นไหม ก็เลยขับรถมานะครับ อยากเดินนะตลาดนี้ยังไม่เคยมาครับตลาดบ้านริมงาม เป็นแบบชาวบ้านขายเองจริงๆครับอย่างนี้ เดี๋ยวจอดเลย โอ้ บ้านนี้ก็จะมีกฐินเหมือนกันครับเนี่ย โอ้คนมองเพียบเลยเอารถตู้มาจอด คนต่างถิ่น หลับจริงครับหลับจริง เดี๋ยวหาเป๋าตังกันนี่ อ๋อเดินตลาดนะครับ โอ้มี 2-3 เจ้าไหมคะ มีปลาเนาะ ปลาโอ้ปลามาพอดีเลยปลากดกันครับน่ะ อ๋อ โอ้ปลาช่อนก็มี รถตัวใดนะครับ ปลากดรถตัวใดครับ ปลาลิมเหรอ เออมาเอาหมดเลย เอาหมดเลย ปลาไปใส่อย่างไรครับนี่ อันก็อยู่บ่เหมือนเนาะ
ปลาไซเบ็ด
เดี๋ยวก็ตายได้กันเนาะ
ตายเจ้า นี่ได้มาเจ้านี่
อ๋อ ยังไม่ทันได้เดินเลยเจอนี่ก่อนละ <laughs> อ๋อหมูมีมันกันครับนี่ ฮะ
มันได้มาไม่จบดีได้นั่น
จอดรถปุ๊บก็ได้เลยเนาะ <laughs> นั่นจอดรถก็ได้เลย ปลาริมก็มีครับปลาริม2 ตัว ปลาช่อน2 ตัว
ปลาเลยปลาหลิว
เดี๋ยวปลาริมก็ปลากดแยกกันครับเนี่ย มันจะแตงกันตาย ปลาริมปลาช่อนตัวใหญ่นะปลากดนี่ครับ กิโล150 บาทครับ
มันขำคอเนี่ยขำนั่นเนี่ย
มันขำกันเนี่ยวะเดี๋ยวเดิน
ฮักเลยฮัก
จะใส่เบ็ดที่ไหนมานะครับนี่
แฟนปีไปอ่ะเจ้า จะตั้งหนองทางได้
ครับ
ฮักเลยถ้าบ่ฮักบ่ออก็มันขำอยู่นั่นมันเป็นขอ
ครับ
เสียวอ่ะ
ไหนมันขำอย่างแต่ขำแต่ขำว่ามาใครเขากันเนาะ
บ่หูนะฮะ
บ่ใคร
เนาะ
ก็เป็นอย่างนี้มันมีซับ
เดี๋ยวเราละ
ออกได้ล่ะ
ใกล้ละใกล้ละ ต้องเนาะ ปรากฏถุง ครับ ลงรถมาได้กินปลาเลยไหมครับ
เล็กขนาดนั้น
ฮะ แสดงว่าจอดรถถูกจังหวะเนี่ย ปลาได้ปลาช่อนอีก2 ตัวนี่ครับ นาเลต้มล้ำๆนะครับปลาช่อนนาครับ ช่อน3 ตัว
เอาไปเลยไหม
เอากะ เอาหมดเนี้ย
นี่อันตีไปใจแต่คืนน่ะขายแต่เจ้านะกะอันนี้ไปใจแต่เจ้านี่
แต่ขึ้นก็ได้ครับ โอ้ ปลา ปลาริม2 ตัวปลาริม3 ตัว ตัวน้อยนั่นจะเป็นเอาเหียเนาะมันมีกูเนาะ ช่อนนาครับต้มหม้อขนาดแมลงนี่นะ
ปรากฏว่าเป็นปลาหลิม
โอ้โห แสดงว่ามีได้ไม่ได้บ่อยจริงนะแม่ค้าเอ้ยคนชาวบ้านเขาก็มาดู <laughs> มาพอป่าม่วนนี้ปอเนาะ ฮะ
งาม
คนใกล้นี่มันได้กิน
งาม
ลองชั่งดูมันกี่ขีดกี่กิโล หรือว่าชั่งด้วยกันก็ได้ครับมันจะได้เนาะ
ราคาตก
ราคาต่อกัน2 โลเท่าไหร่เนี่ย
2 โล 4ค่ะ
2 โล 4 ขีดนะครับ300 330เนาะไปนะ กิโลละ กิโลเท่าไหร่นะ360เนาะ เฮ้ยไม่ใช่ขีดละ15 บาทเนี่ย2 ขีดก็30 บาท330
4 ขีด
อ๋อ4 ขีดแต่เมื่อกี้ <laughs> ตกคณิตศาสตร์
360เนาะ
จะ360เนาะ เดี๋ยวเอาเนี่ยครับ360 บาท
ขอไปได้กินปลาลิมหวานมาก
ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอเดินแป๊บนึงเดี๋ยว
แจ้เจ้าพี่แจ้
ครับขายยังครับนี่
นี่เหรอ อะไรอย่างขายผักกาดขายปลาดุก
นี่ เดี๋ยวหาเงินพี่น้องเดิน หาเงินครับ ผมออกบ้านชับยามอยู่นะ300แม่ค้าก็ไม่ต้องได้รอเลยเนาะแม่ค้ามาถึงก็ได้กลับเลย เดี๋ยวแฟนจะตกใจนี่
นะ
โอ้ใคร
มีตั้งหน่อยอ่ะ
มีก็อันผมมีอยู่นะ อ่ะ เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวเดินดูข้างในหน่อย มีอย่างของกินเมืองๆกันเนาะ กระชายขิง ข่า เดี๋ยว นกก็มี นะ นกไก่ <laughs> ผักกาด จรตะกี้ถ้ามาซื้อป่านี่อาจจะเซฟผักกาดอยู่นะ ปุ๊กก็ปุ๊กเขียวหางดอกไหมเนาะ ปุ๊กเขียวหางดอก ลูกบ้านเรานะครับบ้านเราเชียงรุ่งนี่ ครับ อยู่กันเนาะมีอย่างของ ครัวลุงเด่นครับ อันนี้อย่างฮะนี่
ในปลาส้มอ๋อในนี่ใส่ปลาลิมดอง
นี่ อ๋อไส้ปลาลิมดองขอกำพอกำนะครับเนอะ
เอากำได้
ไส้ปลาช่อนอ่ะย่างกินนะครับ
เอายำกินอย่างกับปลาจอมละ
อ๋อเอาไปยำ
กับโนเนี่ย
อ๋อพริกหนุ่มถูกจานนะครับ
จาน10 บาท
เอาจานหนึ่งครับ มีคนบอกว่าเมื่อกี้เคยดูช่องลุงเด่นอยู่
ยำกับนอเนี่ย ยำกับนอ
ครับ
ยำกับดอง ยำแล้ว
พริกหนุ่มพริกหนุ่ม เอามาน้อยให้มัน เพื่ออย่าไป พัดใส่ไข่หรือว่าไปแกงครับคนเมืองอย่า สาบานไหมเนาะ ครับ ข้าวต้มก็มีขนมก็มี โอ้มีนกด้วย ครับ ได้ปลาลิมแล้วครับ ได้ปลาลิมไหมล่ะ อันนี้ตะวันทำลาบตะวันกระถินมาได้บ่มี ครับนี่ได้ <laughs> กับลาบเนาะ ครับกับลาบควาย ผักกาดจ้อนสองมัด กำลังจอมันตัวซื้อเนี่ยจอผักกาด <laughs> ไหนละป๋า ไปกลับแล้วครับแม่เนอะ <laughs> ลงมาเจ้าจังหวะลงรถปุ๊บก็ได้กินปลาลิมเลย
แต่เราก็เตรียมจะมีกำลังมาพอดีเนี่ย
ครับ ไหนไปดูป่าหน่อย กลับแล้วครับเนอะขอบคุณหลายครับ ครับได้ปลาลิมไหมล่ะ โอ้มาเริ่มเทิมเลยอ่ะ นี่ครับ3 โลกว่า เอ้าตื่นแล้วเหรอ แหม น่าจะให้คุณนายตื่นจะได้มาจ่ายเงิน Good morning
สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้แอบถ่ายคนอ้าปาก
จริงอ่ะ
ฮะ ทำไมถึงอ้าปากงั้นอ่ะ
ไม่ได้
หามเอาล่องหอดอ้ายอีหลีนี่
อ้าปากแล้วก็ลิ้มแลดออกมาด้วย
อันนั้นตัวอะไรแล้วก็ไม่รู้ไม่ใช่
ได้ปลาช่อนกับปลากดสดมากเลยเลยรีบกลับบ้านดีกว่าไปทำเมนูเราวันนี้
ไปต้องหันไม่ได้ยินเหมือนรถไม่วิ่ง
เอ้าเธอซื้อไหน เออ ไอ เนี่ยปลาช่อนเหมือนกันนะระวังเดี๋ยวผักไปให้แม่หน่อย
อืม
จอดรถปุ๊บ แม่ค้าเอาปลามาพอดีเลย
อืม
เอาลงปุ๊บคนมาลุมกันไอเรากำลังจะ
ปลาใหม่ๆเลยใช่ไหมสดๆเลย
โอ้เป็นเลยปลาช่อนนากิโล150 บาทเอง ได้ของดีนะครับพี่น้องเดี๋ยวเราตามไปกินกันดีกว่า
ค่ะเดี๋ยวกินเยอะต้มส้ม
เดี๋ยวลุงเด่นจะไปแวะตลาดหนองบัวแดงอีกรอบอยู่นะ
ๆตรงนี้มันอยู่ตรงไหนเนี่ย
<laughs> พี่ก็ไม่เคยมาเหมือนกัน
อืม
ตลาดนี้ไม่เคยมาครับ
ตื่นนึกว่าเมื่อกี้นึกว่าถึงบ้านแล้วเอ้า แล้วต้องตื่นมาเอ้าบ้าแมนบ้านเจ้าของตอนนี้อยู่ไสวะ
เดี๋ยวไปแวะตลาดหนองบัวแดงเพราะว่าเดี๋ยวอาจจะไปดูแบบผักดู กับข้าวให้คนแก่หน่อยให้ย่า
ค่ะ นึ่งปลาก็น่าจะอร่อยนะนึ่งปลากับนึ่งผักก็อยากกินนะแล้วก็ตำน้ำพริกหนุ่ม
นึ่งปลาช่อนนะปลาช่อนกินนึ่งเหรอไม่ได้กินไม่ได้ซดน้ำนะ
นึ่ง ปลานิล ไม่อัน
ต้มปลากดไหม ต้มปลากดหม้อไฟใส่ใบกะเพราสูตรลุงเด่นนั่นแหละ
อืมอืมอืม
ใส่พริกขี้หนูสวนแล้วก็ปลาช่อนก็นึ่งเป็น อะไรนะไปสะไอ
นึ่งคล้ายๆปลาซาแหละ
นึ่งปลาช่อนนึ่งสมุนไพรอ่ะเดี๋ยวแวะซื้อผักตลาดหนองบัวแดงอีก
มีผัก อืม อืมอืมอืมน้องบัวแดงแต่ทางนี่
เนี่ย
พอแดงมามึงหันขามาทางไหน
เมื่อกี้มาทางสหกรณ์
สะพานอ๋อ อืม ตกใจเมื่อเอาอยู่ใส่อันนี้
โอเคเดี๋ยวเราไปเดินตลาดหนองบัวแดงต่อครับวันนี้เดินตลาดอย่างเดียวเจอของดีจัดหมด
ค่ะ จ้ะ
ไป
โอ้ฝากข้างงามเธอวันนี้ไหม
มาถึงแล้วครับตลาด หนองบัวแดง วันนี้มีอะไรนะโอ้เขาเอาผักอะไรมานะครับพี่น้องดูหลังรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย ผักอะไรนะ ดอกไม้หรือเปล่า
ใช่น่าจะเป็นดอกไม้น่าจะเอาดอกไม้
ไป จอดขวางทางอย่างนี้เลยนะรถคันใหญ่ก็เดินลำบากหน่อยหนึ่ง
ต้องให้อภัยรถคันใหญ่
ไปเข้าทางนู้นเลยไหมไปเข้าทางนู้นดีกว่าป่ะเดี๋ยวเดินไปดูปลาก่อนดีกว่าเลย เธอจะเอาอีกเหรอเผื่อมีปลาอีก
เอาสิ
เอาไปทำอะไรอย่าปลา
อยากกินอะไรแซ่บๆอ่ะ แต่นี่เอาอยู่นะ
เธอซื้อเองนะ แล้วพี่จะทำให้กิน ปูดำพังงาเนี่ยดู โอ้ปูดำ
อยากกินอันเนี้ยอยากกินอันนี้ล่ะ ปูเนื้อเหรอเนี่ย คือพัดผงกะหรี่แล้ว
พังงาที่เราไปเที่ยวมาไงที่เกาะยาวน้อยอ่ะ
เดี๋ยวจะมาเบิ่ง
ซื้อปลาไปเมื่อกี้ก็400แล้ว360 บาทละ
ป่านั่นเราเอาไป ไว้ที่ตัวทำแล้วก็เอาป่านี่ไปนึ่งบ่
แล้วแต่ ซื้อไปมันก็กินวันนี้มันจะได้สด โอ้ปลานิลวันนี้ตัวใหญ่มากเลย อ๋อนิลใหญ่ อุ้ยวันนี้มีปลากระทิงอีก โอ้ เดี๋ยว ปลาอะไรก็อยากกินนะรถอะไรครับเปีย รถ
ล่ามดนี่มันมีโลกับขีดแถว250ไปปีแอขายโล300อ่ะ
อ่ะเอาก็เอาอ่ะ
โล250ไปแล้ว
ครับ250โลกับขีดหนึ่งไหนดูดิโชว์หน่อย เอาของขวางดิของขวางเนี่ยปลากระทิงครับ คนเหนือห้องปลาลาดปลาลาดอร่อยกิโล250เขาแถมให้ขีดหนึ่ง แล้วปลากดพี่ล่ะปลาช่อนพี่ล่ะทำไงนะ ตะกี้กันแล้วซื้อปลากดมาจาก บ้านในซอยฮะนะตลาดอยู่นะ ตลาดทางบ้านพี่เลยบ้าน
ไปยังนะ
เลยบ้าน
เลยบ้าน
นั่นตลาดบ้านพี่เขาน่ะ เลยสันตะแฟนไปบ้านหนึ่ง ฮะ ครับครับมาจากเวียงกือนาก็เลยเข้าซอยท่านมาปลาตลาดเพื่อเราเอาปลากดมาพอดี เอาเถอะเที่ยวเร็วตังมาเมื่อกี้พี่ได้กระเป๋าปะ
แค่นี้ไม่ได้กระเป๋าลงมานะ
ฮะ
เดี๋ยวเดินไปแป๊บนึง
โอ้ยโชคดีนะได้ปลากระทิงเมื่อกี้นี้ไม่ได้หากินง่ายๆนะครับเนี่ย นี่ ปลากระทิงครับ ปลากดก็เอาแล้วเจอกระทิงอีกกระทิงนี้ต้องต้มเย็นนี้แหละต้มกระทิงปลากระทิงหม้อไฟครับ สดมาสุดยอดแน่นอน อันนี้ครับปลาไนท์นะครับนะ
เป็นป่าไนนี่ค่ะป่าไนก็ป่าสวาย
ครับ ใครอยากได้ปลาแบบบ้านๆก็เนี่ยเจ้านี้แหละเขามีปลา อ๋อ ครับ อ๋อ <laughs> ครับ ปลาก็รอดไปหน่อย ปลารอดไป3 วัน ฉีดวัคซีนใหม่เขาก็ให้หยุดอย่างเงี้ยเนาะ <laughs> เดี๋ยวรอนะปลานี่ปลาแดดเดียวก็มีนะครับปลาห้องปลาแห้งปลาแดดเดียว ปลาช่อนก็มี เอ้ยไม่ใช่ปลาช่อนไอ้ปลาไหล มีปลาในครับปลาใน อ๋อคนละ100เหรอ
ไปยกมาให้ทำกระเป๋าเลย
คนละ100เหรอ
อะไร
จ่ายเลยดิ กดตังมา2,000เองวันนี้เมื่อวานเมื่อเช้าเนี่ยว่าจะใช้สัก4 วันน่ะไม่ถึงกันนะ เนี่ยหมดไป1,000เหรอกดเงินมา2,000น่ะ
นี่ไงใบร้อยอยู่ตรงนี้
อ่ะเอานี่แหละ กะว่าจะใช้สัก4 วัน สัก5 วัน ตะกี้ก็ซื้อปลากดกับปลาลิมไปแล้ว เจอของดี
อันนี้นะต้มนะ
ต้มเย็นเนี่ยต้มยำเอาเดี๋ยวเผาหน่อย ซื้อเอาข่าเอาอะไรไปทำต้มยำอู้อร่อยผมชอบกินมากหุงข้าวหน่อยวันนี้หุงข้าวร้อนๆเนื้อแน่นดี อ๋อ มีบะขามป้อมขายกว่าหาแถวนี้ ผมไปเห็นข้างทางมีเดี๋ยวไปเก็บเอา ไป ครับ ครับครับต้มแกงปลารสใส่บะขามป้อมดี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  โอ้ เออเอาพักอันนี้กี่บาทฮะเนี่ยยายนี่กี่บาทยายนี่ มาละ12 บาท อ่ะ เสือไปข้างยา พักต้นชื่ออย่างไรรู้ไหมล่ะตัวพักขี้หูด ครับพักขี้หูด ของคนเมืองนะอ่ะโอ้นี่เอาไหมเอาแบงค์50อ่ะ โอเค อ่ะ โอ้ได้ซื้อพักแว่นด้วยเอาข้างยา ครับ นี่พักแว่นเนี้ยยามากกินพักแว่นเนี้ยเอาเลยมัดหนึ่ง ซื้อป่าเนี่ยไปต้มมันแกฮะ ก็นั่นก็ได้ ยายมัดกี่บาท15โอ้แพงกว่านั้นอีกอะ
ค่ะ บอกแล้วหนูบอกแล้วผักช่วงนี้แพง
โอ้ ไปพูดให้ใครฟังเนี่ยผักแว่นมัดละ15 บาทเนี่ย
แค่พอจำได้แค่เอวแล้ว อ๋อติดต่อกันไหม
เออ เดี๋ยวไปให้ได้ตอนน้ำพริกผักแว่น
อย่าบอกใครเด้อ
ผักแว่น15 บาท อ้าว เอามีอะไรอีกเราดู
อะไรย่าชอบกินอะไรไผ่สีไหม
ประกาศคิวผักกาดคิวผักกาดวาซาบิ
เดี๋ยวเราต้องไปซื้อเอาค่ะ
โอ้น่ะอย่างนะไปเยี่ยม
นี่อย่างน้ำพักปักเกา
บวบ ไก่ อันนี้แม่มันยุดหน่อนี่เนาะ ครับแต่ว่าถ้าหลายตัวถ้านักหน่อยกระถินด้านนองวาย อ๋อ น้ำเต้าปูปลา แต่ขึ้นกระถินมาไหนครับ
แมวเหลืออันเดียวจ้ะ
อ๋อ
10 บาท50 บาท
ปลาทอดปลาทูยักษ์
วันนี้มันหมดสวยไอ้ตัวงามๆหมดเอาไปหมดละ
ครับมันแรงกันเนาะซีลงไปเนาะ
ตัวแตกตัวเดียว
จ้าขอบคุณครับ โอ้แป้งนม โอ้แป้งนมงัว ปีงมานี่เหมาะขนาดวันนี้ซื้อปลานัก <laughs> กินปลากัน จ้า ฮะ
คนเท่าดูมัน
ไปไก่ไปคุดเนาะเอาเนี่ยอัน5 บาทเองนี่เมื่อวานก็มาซื้อเนี่ย
ใครคะ
ก็2 อันเลยเอาไปใส่ตู้เย็นไว้เลย นี่แหละ ที่ขี้หนูสวนมีอยู่เมื่อวานเหลือ
5 บาท5 บาท
แต่ของดีมากินนะครับวันนี้ ตลาดนี้ใกล้บ้านลุงเด่นห่างจากบ้านลุงเด่นประมาณสัก 6-7 โลครับเดี๋ยวขับรถเข้าซอยนี่ก็ถึงละถึงบ้านร่องหวานแล้วแต่ที่นี่คือเขตอำเภอเมืองนะ ถ้าเราข้ามสะพานแม่น้ำกกไปเนี่ยก็จะเป็นเขตอำเภอเวียงเชียงรุ้งนะครับก็ใกล้ๆกัน ไป ก็ยังมีอยู่แต่ไม่เดินนะพอแล้วล่ะ
ค่ะ
หมดงบทรัพยากรละ
เดินไปแกก็จะหมดตังค์เยอะ นี่จะได้อยากได้
แต่ว่าได้ของกินดีนะวันนี้ แช่ได้เย็นๆเป็นวุ้นๆแล้วก็กินกับ แกงต้มยำปลากระทิงวันนี้ทำต้มยำดีกว่า ไป
อยากซื้อน้ำเต้าหู้
ซื้ออะไรนะ
ซื้อนี่ไปฝากบางคนกัน
อ่ะเอามา
เอาน้ำเต้าหู้ อุ้ย เอามีที่ ยีนไหมเนี่ยมีที่เหยียบไหมเนี่ย
โอ้โห ขนาดรถตู้นะไม่มีที่รถตู้หน้าด้านหน้ากว้างๆนะยังไม่มีที่ จะเก็บแล้ว
เอารถอะไรมา10 ล้อไหมแบบนี้
ก็เดี๋ยว คลิปหน้าตามไปดูนะครับว่าเราปลากระทิงเอ้ย นี่ปลากระทิงเอ้ยปลาอะไรล่ะ
ปลาคอใหญ่
ปลาคอใหญ่ปลากดเป็นๆเลย จะกินแบบต้มส้มหรือว่าจะกินเดือดโอ้ยมะขามป้อมเมื่อกี้มีไหม
ไม่มี
พี่เห็นตรงไหนวะทางกลับบ้านเราเนี่ยมันเป็นต้นเลยนะ
ต้นอยู่หลังโรงเรียนขึ้นสูงนะแต่ขึ้นได้ไหมอะ
เดี๋ยวไปหาดูครับวันนี้เราจะต้มปลารส ใส่บะขามป้อมมันเป็นเพลงหรือเปล่าไม่รู้
ไป ใช่
จริงๆเขาต้มกินกันไหมถาม FC หน่อย
น่าจะมีแหละคนอีสานถ้าไม่งั้นเขาไม่ร้องเป็นเพลงหรอก
ต้มปลากดใส่บะขามป้อม
แต่มันก็น่าจะหวานหวานเป็นแบบ
ผัดกิน
ฝาดนะ
เวลากินน้ำซุปเข้าไปนี่กินน้ำแกงเข้าไปนี่หวานตามเหมือนเรากินมะขามป้อมไหมหวานตามงี้นะ นี่ต้นมะขามป้อมอ่ะ
เอาไหมล่ะ
มีลูกไหมเนี่ย
ไม่มี
เดี๋ยวพี่เห็นต้นหนึ่งอ่ะทางขากลับไปแหละจะเห็นประจำอยู่ไม่รู้อยู่ตรงไหนเดี๋ยวถ้าเจอหาครับ ต้นมะขามป้อมเห็นตรงไหนเนาะ
อยู่บนดอยแห่งไรเนาะที่เข้าไปบนดอยเนาะ
เห็นตรงไหนไม่รู้อ่ะ ปลาเดี๋ยวรีบกลับดีกว่าเอาปลาไปขังก่อนเดี๋ยวเผื่อปลามันจะตายต้องการความสดครับวันนี้
ปลาคอใหญ่
จะตามไปดูนะครับ ขับรถมาข้างทางนี่ อยู่ใกล้ๆกับไม้รับเห็ดโคนเลยนะเจอแล้วครับพี่น้อง
กำลังพามาผุนมันกำลังเห็ดจอมปลวก
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ต้นมะขามป้อมโอ้ทำไงเอาเนี่ยนี่ต้มปลารส
ขึ้นทั้งหลังคาได้ปะ
นี่ต้นเต็มเลยลูกมันอะ มะขามป้อมครับ เอามาไว้ นี่เต็มเลยเดี๋ยวสอยเอานี่แหละครับเอามาใส่ต้มปลารส <laughs> ต้มปลารสใส่มะขามป้อม เธอมีมีดไหมในรถพี่อะ สอยหาเก็บร่วงเหรอ ไปไหนล่ะ ทำไงเอาเนี่ย เต็มต้นเลย
ขึ้นไหมขึ้นให้
เดี๋ยว เธอจะขึ้นเหรอ ไม่เดี๋ยวพี่หาไม้แล้วพี่จะขึ้นบนหลังคารถแล้วพี่จะฟาดลงแล้วเธอเก็บเอารถกันนะ พี่บอกแล้วว่าพี่ขับรถผ่านพี่เจออยู่
มีไหมดูก่อน
ไม่มีหรอกต้นเล็กไปต้นนี้แหละเดี๋ยวพี่ขึ้นแป๊บเดียวเดี๋ยวฟาดเอา เดี๋ยวเอามะขามป้อมไปใส่ปลาหลด
น่าจะต้นน้อยก็แต่ว่ามันบ่ทันเป็นหมาก
เออก็ต้นนี้มันมีอยู่แล้วไปหาต้นอื่นต้นโอ้มีอันนี้ด้วยนะ ฟ้าทลายโจรก็มีครับข้างทางเนี่ยนะ เนี่ยเขาปลูกกันต้นละเขาขายต้นละ5 บาท10 บาทอยู่นะเนี่ย
เอ๊ะมันสูงโพดมันจะได้ด้วย
ได้เดี๋ยวได้อุ้ยถ้าเห็นต้นนี้นะไม่กลัวเราไปหาไม้ไผ่ ที่เขา
ไปหามีดมาตัดไม้ไผ่อีกเหรอ
พี่ก็ไม่มีมีดมีแต่มีดพก มีดพกเล็กเออนี่ มีดพกใหม่นี่หว่าเดี๋ยวนะ
ได้หรือเปล่ามันจะตัดไม้ไผ่ได้ไหมล่ะ ถ้าให้ฉันขึ้นน่าจะได้อยู่
มีดเบนเม็ดเดี๋ยวน่าจะได้อยู่
ป้าดูเห็ดด้วยนะป้าเผื่อมันออก อ่ะ ไม่น้อยไปนะมันสิได้หรือ มันสิฟาดลงบ่ล่ะ
เกี่ยวมันก็ลวกแล้ว ใครไม่เคยกินต้องลองรอดู
<laughs>
ต้มปลารส
ต้นปลารดโอ้ยเอามะขามป้อม
ใส่มะขามป้อม หมดค่าปลาไปเยอะแล้ว
อ่ะ
มะขามป้อมไม่ต้องซื้อ
เบิ่งไม้เพิ่นน่ะเป็นตาฟาดลงบ่บาด <laughs> เจ้าสิว่าลุงเด่นมาเฮ็ดอีหยังอีก
ใกล้หมายรับ ใกล้หมายรับเห็ดเรามากกันเนี่ยแถวเนี้ย
ถนน อ่ะไปได้ละ
นี่แล้วก็เขี่ยวๆน่าจะได้อยู่
โอ้ยมัน รถมาเด้ เสียงรถมา เอาแล้วทำการแล้วครับ <laughs>
อยู่ไร เธอรอเก็บเลยนะ
จ้ะ
โอ้เยอะแยะเดี๋ยวรอรถพาไปก่อน โอ้เต็มต้นเลยข้างบนนั่นน่ะ โอ้เยอะอยู่เยอะอยู่
สอง เอ้ยมันกระจายกระจุยไปหมดแล้ว
ก็ล้างเอา
เอาละเอาละไล่แล้ว
เก็บเลย
<laughs>
โอ้โหร่วงเต็มเลย
โอ้นะ
แกงปลากดใส่บักขามรีบเก็บรถจะมา โอ้ นี่ครับมะขามป้อม สมุนไพรไทย
ว่าสิคุ้มบ่
วิตามิน
มันสิคุ้มบ่กับการมาเก็บบักขามป้อมนี่
ฮะ
แอวหักเอง
อ่ะ ได้เยอะยังดูสิ
ได้เยอะแล้ว
โอ้นี่ครับ แกงเนี่ยเดี๋ยวพี่น้องรอดูด้วยกันนี่เก็บให้หมดเลย ต้มปลากดใส่มะขามป้อม โอ้อยู่บ้านนอกเราหากินง่ายนะ นี่เดี๋ยวไปล้างเอาครับใช่หมดเลยเห็นไหม
แก้ไอแก้เจ็บ
แก้ไอแก้เจ็บคอวิตามินซีสูงครับ เห็นไหมเนี่ย ไปก็ วัตถุดิบได้แล้วนะปลาหลดก็ได้ละเอ้ย แกงปลาหลดไม่ใช่ปลาหลด แล้วก็ได้ละมะขามป้อมก็ได้ละวิตามินซี
อันนี้ไปอมใส่เกลือนิดๆนี่อม
กลางคืนนะ
ชุ่มคอดี
ก็เดี๋ยวรอติดตามนะครับลุงเด่นจะกลับน้องฝ้ายจะกลับบ้านนะครับรอดูคลิปหน้าเราจะต้มปลากดใส่มะขามป้อม หน้าตาจะออกมาแบบไหนรสชาติจะเป็นยังไง ต้องรอดู
ใส่ที่บ้านหน้ามันน่าจะเป็นหวานๆอ่ะ
เธอจะมาทำไมทางเนี้ย
เนี่ยตอนนั้นเป็นต้นอะไรไม่รู้มันจะมีแมงบง
อ๋อจะมาขึ้นข้างหน้าฝั่งนี้เหรอ ไปแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับลุงเด่นกับทีมงานขอตัวไปแล้วนะครับพี่น้องไปแล้วครับครัวลุงเด่น Family สวัสดีครับบ๊ายบาย เดี๋ยวรอดูคลิปหน้านะครับปลาหลดกับมะขามป้อมเข้ากันหรือเปล่า <laughs> ไปแล้วครับสวัสดีครับ